ระยะเวลาไม่ได้บ่งบอกว่าเราจะสำเร็จนะคะ แต่สิ่งที่บ่งบอกว่าเราจะสำเร็จได้ก็คือ การที่วันเนี้ยเราทำแล้ว แล้วเราอะได้โฟกัส และก็ทุ่มสุดตัวกับเป้าหมายที่เราอะตั้งใจเอาไว้หรือเปล่านะคะ การที่วันเนี้ยเราอะทำนานมากๆ ไม่ได้บ่งบอกว่าเราจะต้องประสบผลสำเร็จนะคะ แต่คนที่เขาทำทีหลังก่อน แล้วบางคนก็จะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมคนนั้นมาทีหลัง แล้วทำไมถึงประสบผลสำเร็จก่อน ทั้งๆที่เขาก็มาทีหลัง มันจะเป็นแบบนี้นะ ก็คือการที่เราเห็นเขามาแล้ว เขาก็ประสบผลสำเร็จเลยนะคะ บางทีอ่ะเขาอาจจะมีพื้นฐานทักษะในการทำออนไลน์มาก่อน จากแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ ตรงเนี้ยเขามีพื้นฐานทุกอย่างหมดแล้ว แล้วก็พอเขาได้มาทำอ่ะ มันก็เป็นอะไรที่ง่ายแล้วนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเขามีเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วเขาก็ลงมือทำนะคะ เขาทุ่มสุดตัว และเขาก็ใส่สุดจริง ๆนะคะ ตรงนี้ก็ไม่แปลกนะคะ ว่าทำไมเขาถึงประสบผลสำเร็จได้ในระยะเวลาอันสั้น แต่วันนี้ถ้าหากว่าเราเริ่มต้นโดยการที่เราไม่ได้มีพื้นฐาน หรือว่าเรายังไม่เคยรู้งานมาก่อน เริ่มต้นจากศูนย์เลย อันนี้พี่ไข่เข้าใจนะคะ พี่ไข่อยากจะฝากบอกว่าทุกการเริ่มต้นล้วนยากเสมอ ถ้าเรายังไม่รู้สิ่งไหน เราก็แค่ตั้งใจนะคะ ฝึกฝนพัฒนาตนเอง ให้เราค่อยๆเรียนรู้ในสิ่งนั้นก่อน ใจเย็นๆ ให้โอกาสตัวเองได้เรียนรู้นานเท่าไหร่ก็ได้ วันนี้เราตัดต่อคลิปวิดีโอเป็นหรือยัง การตัดต่อคลิปวิดีโอไม่จำเป็นต้องเป็นการตัดต่อคลิปวิดีโอแบบขั้นเทพ หรือเก่งที่สุดนะ การตัดต่อคลิปวิดีโอ ทุกคนลองสังเกตให้ดีๆนะคะว่า คนที่ประสบผลสำเร็จจริงๆนะคะ เขาไม่ได้มีการตัดต่อคลิปวิดีโอแบบขั้นสุดขั้นเทพนะคะ แต่เขาตัดต่อคลิปวิดีโอให้มีความเป็นต้นฉบับสูง และความมีคุณภาพสูงแค่นั้นเอง โดยเขาจะเน้นภาพชัด เสียงชัด แสงได้ และที่สำคัญเลยก็คือ เขาจะใช้ตัวเองในการดำเนินเรื่อง ทำแล้วมีความเป็นต้นฉบับสูงนะคะ แสดงเอง แล้วก็พูดเอง ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะดำเนินเรื่องด้วยตัวเองอะค่ะ แบบนี้ค่ะ จะเป็นการสร้างตัวตนที่ติดเร็วนะคะ ผู้คนก็ได้เห็นเราบ่อยๆ ซ้ำๆ ย้ำๆ เกิดการจดจำ แล้วก็ชื่นชอบ เชื่อใจไว้วางใจนะคะ ก็ทำให้สร้างตัวตนติดเร็ว และที่สำคัญเลยก็คือการตัดต่อคลิปวิดีโอไม่จำเป็นต้องกังวลใจว่ายังตัดต่อคลิปวิดีโอไม่เก่งไม่เป็น เอาแค่ตัดต่อคลิปวิดีโอให้เกิดเป็นพื้นฐานเบสิกขั้นต้นก็พอนะคะ ตัดหน้า หั่นกลาง ตัดท้าย แล้วก็เอาลายน้ำออก พูดเสียงให้ชัดเจน ถ้าเสียงเบา ถ้ามีไมค์ก็ใช้ไมค์ช่วย ถ้าไม่มีไมค์ก็ใช้ small talk ช่วยก็ได้นะคะ บางครั้งพี่ไผ่ก็ใช้ small talk เหมือนกัน เสียงดังชัดเจนค่ะ หูฟังอะค่ะ ใช้ได้เลยนะคะ หรือถ้าแสงไม่พอนะคะ เราไม่มีไฟไม่มีอะไรนะคะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ ก็ออกมาถ่ายทำข้างนอก โดยการใช้แสงธรรมชาติช่วยนะคะ โอเคไหม และเราก็ถ่ายคลิปวิดีโอโดยการที่มือนิ่งๆ คนดูจะได้ไม่ต้องตาลิงตาลายนะคะ แค่นี้ก็พอแล้ว ใส่หัวข้อคลิป พาดหัวคลิป ใส่แฮชแท็กคลิป ใส่รายละเอียดคลิป ก่อนที่เราจะปล่อยคลิปวิดีโอออกมา แค่นี้ก็เพียงพอแล้วค่ะ ส่วนอย่างอื่นเดี๋ยวค่อยๆ ปรับแล้วก็เรียนรู้กันไป ไม่ว่าจะเป็นการใส่เสียงเอฟเฟกต์ตบมุกเล็กๆ น้อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆ เรียนรู้กันไปนะคะ สังเกตดูว่าช่องที่ประสบผลสำเร็จจริงๆ เขาทำคลิปวิดีโอแบบออริจินอลมากๆ เลยนะคะ ไม่ใช่การตัดต่อคลิปวิดีโอขั้นสุดขั้นเทพ ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรแบบอลังการอะไรเลยนะคะ เอาจริงๆ พี่ไข่พูดจากใจนะคะ เพราะอย่างนั้นจงอย่ากังวลเรื่องนี้จนเกินไป เราค่อยๆ ฝึกฝนเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตนเองไปเรื่อยๆ นะคะ เราตัดต่อคลิปวิดีโอคลิปแรกของเรา อาจจะใช้เวลาแบบ 2 วัน 3 วันกว่าจะได้ 1 คลิปใช่ไหมคะ แต่ให้รู้ไว้เถอะว่าต่อไป 1 คลิปวิดีโอของเรา จะใช้เวลาในการตัดต่อคลิปวิดีโอ 5 นาที 10 นาทีนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วก็สวยงามสมบูรณ์แบบแน่นอนค่ะ จริงๆ วันนี้ถ่ายรูปได้หรือยัง ถ่ายรูปย้อนแสงไหม ถ่ายรูปแล้วความสมดุลภาพได้ไหม แสงได้ไหม หรือแม้แต่การถ่ายรูปของเราบางทีอะเราเข้าใจอะไรหลาย ๆ อย่างในการลงรายละเอียดหรือเปล่านะคะ เราก็ค่อย ๆ เรียนรู้ค่ะ เรียนรู้จากไหนได้บ้างคะ ความรู้ฟรี ๆ มีเสิร์ฟเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกแพลตฟอร์มเลย อยู่ที่เราแล้วแหละว่าวันนี้เราจะพิมพ์และเซิร์ชเข้าไป เรียนรู้ในสิ่งที่เราอยากที่จะเรียนรู้จริง ๆ หรือเปล่า ถ้าเราอยากมากพอ เราจะทำทุกวิถีทางที่จะทำให้เราได้ฝึกฝนตนเอง และสามารถที่จะเรียนรู้และเก่งได้ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักกะบาทเดียวนะคะ ความรู้มีเสิร์ฟให้ทั้งหมดเลย บนออนไลน์นะคะ เพราะอย่างนั้นแล้วอยู่ที่เราทั้งหมดเลยนะคะ จริงๆ นะคะ วันนี้พี่ไผ่ขอพูดอีกนิดเดียวนะคะว่า การที่เราจะทำมานานสักขนาดไหนไม่มีผลสำคัญต่อการที่เราจะประสบผลสำเร็จ ระยะเวลาไม่มีผลสำคัญต่อการที่เราจะประสบผลสำเร็จ แต่สิ่งที่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จได้ก็คือ วันนี้เราได้ทุ่มสุดตัว และทุ่มสุดใจ ยอมที่จะเสียสละอะไรเพื่อที่จะแลกกับความสำเร็จแล้วหรือยังนะคะ เราอยากสำเร็จทุกอย่างมันต้องแลกค่ะ อย่างน้อยๆ ก็ต้องยอมแลกด้วยเวลา ยอมเรียนเยอะขึ้น ยอมทุ่มเทมากขึ้น ยอมนอนดึก ยอมที่จะมีสังคมกับเพื่อนน้อยลง ยอมที่จะไม่ได้ช้อปปิ้ง ยอมที่จะไม่ได้ดูซีรีส์ ยอมที่จะมีเวลาครอบครัวน้อยลง ยอมที่จะไม่ได้สังสรรค์พบปะกับเพื่อน ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเอามาฝึกฝนตนเองในช่วงเริ่มต้น เราทำได้ไหม ถ้าเราทำได้ เราก็ต้องพูดกับตัวเอง ว่าเราสามารถที่จะทำได้สม่ำเสมอหรือเปล่า และทุกการลงมือทำของเราจะต้องดีขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ดีแล้วดีได้อีก เก่งแล้วเก่งได้อีก เรียนแล้วเรียนได้อีก รู้แล้วรู้ได้อีก เราจะต้องเป็นคนที่อยากที่จะพัฒนาตัวเอง เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา ถ้าหากว่าเราเป็นได้ เรายืนระยะได้ไหม เราทำทุกวันได้ไหม เราสม่ำเสมอได้ไหม เรามีความสุขได้ไหมคะ เราหาตัวเองให้เจอได้ไหม แล้วเราก็ไปทิศทางนั้น ทำให้ได้ทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน ใช้เครื่องมือให้ครบในทุกๆวัน หน้าฟีดของเราจะลื่นไหล การสร้างตัวตนของเราก็จะติดเร็ว เข้าใกล้เป้าหมายประสบผลสำเร็จได้รวดเร็ว ลงภาพนิ่งตรงช่องของคุณคิดอะไรอยู่ แชร์ไปที่สตอรี่ ลงคลิปรีลส์ ลงคลิปสตรีมตรงช่องของคุณคิดอะไรอยู่ ว่างไลฟ์สด มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆครีเอเตอร์ หาเวลาตอบคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ของตัวเอง แบ่งเวลามาเรียนรู้ แบ่งเวลามาฝึกฝนพัฒนาตนเอง แบ่งเวลาให้ตัวเองได้ทำในสิ่งที่รักที่ชอบ ให้เวลาตัวเองได้เรียนรู้มากพอ ใจเย็นๆ อย่ากดดันเจ้าของจนเกินไป ไม่ต้องโหยหายอดวิว ไม่ต้องโหยหาผู้ติดตาม โฟกัสที่คอนเทนต์ วันนี้คอนเทนต์ยังไม่ดี คอนเทนต์ยังไม่คม ช่องเราก็จะยังไม่ชัด ตัวตนเรายังไม่ชัด ให้เราทำจนได้ ให้เราทำจนเจอ กฎเหล็กของความสำเร็จก็คือทำจนกว่าจะสำเร็จ ไม่ล้มเลิก ไม่ท้อถอย ไม่ใจบาง ไม่ขี้แพ้ ยังไงเราจะต้องเป็นคนที่ประสบผลสำเร็จแน่นอน เวลาไม่ได้ระบุว่าเราจะประสบผลสำเร็จ แต่สิ่งที่จะระบุว่าเราจะประสบผลสำเร็จก็คือ ยืนหยัดลงมือทำฝึกฝนไม่ท้อไม่ถอยไม่นอย แล้วเราจะเข้าใกล้เป้าหมายและสำเร็จได้แน่นอนค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีจังหวะเวลาความสำเร็จก็เช่นกันนะคะ ขอส่งกำลังใจดีๆให้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย